หมากทุเรียนจ้า หมากทุเรียนคูปัง สามีสั่งมาให้แต่เช้าเลย ตื่นมานะคะ ขี้ตายังบ่ล้างจ้า มาพ้อหมากทุเรียนก่อนเลย มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้ละจ้า ทุเรียนแช่แข็งนะคะ สั่งจากคูปังจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหน้าตาจ้า แล้วก็ซิมไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าสิเป็นแบบใดนะคะ สั่งแบบเป็นลังมาจากร้านไทยจ้า ดึกใส่หัวหมากะแตกนะคะ บ่ได้กินดีจักเทื่อ มาลองจ้า
그동안 나 등치 짝퉁 부대 그렇게 챙겼니?
ข้อยอยากสิบอกว่ามันมีอารมณ์คล้ายๆ กับว่ากินไอศกรีมจ้า อารมณ์เดียวกันกับกินไอศกรีมเลยจ้า หวานๆ มันๆ จ้า ซื้อหมากทุเรียนมาเป็นลังนะคะ ลังตั้งแสนกว่านะคะ กินได้หน่วยเดียวน้อยๆ จ้า นอกนั้นดึกใส่หัวหมากะแตกนะคะ นี่สามีสั่งในคูปังบ่แพงนำจ้า 13,000 วอนนะคะ แซ่บนำ อยากสิบอกว่าแซ่บจ้า กินมื้อละพู อร่อยมากเลยจ้า เป็นหวานๆ เย็นๆ นะคะ เอาออกมาตั้งไว้แป๊บเดียวเพิ่นก็กินได้แล้วนะคะ หลังจากแช่แข็งนะคะ นี่เลยจ้า ไปตำเลยจ้า อร่อยบอกเลย คอนเฟิร์ม บ่ต้องไปซื้อแพงๆ มากินดอก เสียดายเงินซื้อมาแล้ว บางลังก็บ่สุก บางลังก็อ่อน ทุเรียนสั่งจากร้านไทยแพงพร้อมนะคะ จะแม่นพากันขายแพงคักขายแพงแน่ แพงแล้วได้กินแซ่บบ่ผิดหวังแน่ก็ไค ผิดหวังทุกปีจ้า แม่อินทอก